สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by p phanuwat เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์ มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง
บึงไฟนรก ปลายทางแห่งแดนมรณา ซึ่งสถานที่นี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกกล่าวถึง ไม่ว่าเราจะอยู่ในศาสนาใดก็ตาม นรกและสวรรค์ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงว่า เป็นที่ที่มนุษย์ต้องพบเจอในโลกหลังความตายเสมอ ซึ่งในแต่ละความเชื่อก็อาจจะบรรยายเกี่ยวกับนรกแตกต่างกันออกไปบ้าง แต่มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในนรกนั้นมีแต่ความมืด และเต็มไปด้วยไฟกำมะถันที่ร้อนระอุ และมีเจ้าผู้ครองนรกที่คอยทรมานผู้คนที่ลงไปยังที่นั่น และในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ไบเบิลได้พูดอะไรเกี่ยวกับบึงไฟและนรกเอาไว้บ้าง ซึ่งถ้าเราดูจากข้อมูลในพระคัมภีร์ไบเบิลแล้ว เราก็จะเห็นได้เลยว่า บึงไฟนั้นจะถูกกล่าวถึงในบทสุดท้ายของพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งบึงไฟนั้นจะมาหลังจากที่พระเยซูทรงพิพากษาซาตานและมนุษย์แล้ว ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบ ว่า สัตว์ร้ายนั้นถูกจับพร้อมด้วยคนที่ปลอมตัวเป็นผู้เผยวจนะ ที่ได้กระทำหมายสำคัญต่อหน้าสัตว์ร้ายนั้น และใช้หมายสำคัญนั้นล่อลวงคนทั้งหลายที่ได้รับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายนั้น และบูชารูปเคารพของมัน สัตว์ร้ายและคนที่ปลอมตัวเป็นผู้เผยวจนะ ถูกทิ้งทั้งเป็นลงในบึงไฟที่ไหม้ด้วยกำมะถัน ซึ่งนั่นก็หมายความได้ว่า บึงไฟนี้คือนรกที่โหดร้ายยิ่งกว่านรก คุณลองนึกภาพตามไปนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แล้วคุณก็ต้องถูกพิพากษาและถูกโยนลงไปในบึงไฟ ที่ไหม้ด้วยกำมะถัน คุณลองคิดดูสิครับว่า คุณจะต้องถูกเผาและมอดไหม้อยู่อย่างนั้นตลอดไป แบบไม่มีเวลาหยุดพัก คุณลองจินตนาการถึงการที่เราต้มไก่ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ แม้ว่าเนื้อจะหลุดเปื่อยออกจากกระดูก แต่ก็ยังคงต้มต่อไปแบบไม่รู้จบ ให้คุณลองจินตนาการแบบนี้ว่า ถ้าคุณตกลงไปในบึงไฟ และคุณก็ถูกเผาจนเนื้อหลุดเหลือแต่กระดูก แต่กระนั้นคุณก็ไม่อาจตายได้ และก็ยังมีความรู้สึกและประสาทสัมผัสต่างๆอย่างครบถ้วน และคุณเองก็ไม่อาจที่จะหนีออกไปจากบึงไฟนั้นได้ และคุณก็ต้องถูกเผาต่อไปเรื่อยๆตลอดไปเป็นนิจ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงสถานที่อีกที่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดถึงบึงไฟ นั่นก็คือ แดนมรณาหรือแดนคนตาย ที่เมื่อคนที่เสียชีวิตบนโลกนี้ โดยที่เขาเองไม่ได้เชื่อพระเจ้า เขาก็จะต้องตกลงไปสู่แดนมรณาหรือแดนคนตายนั้น ซึ่งแดนมรณานี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็นนรกเลเวลแรกๆ ก่อนที่จะไปถึงบึงไฟ ซึ่งในแดนคนตายนี้ก็ถูกกล่าวถึงว่าเป็นสถานที่ที่มีแต่ความมืดมิดและร้อนระอุ และเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องร้องไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ซึ่งพระเยซูเองก็ได้พูดถึงสถานที่นั้นไว้ในคำอุปมาของพระองค์เรื่องเศรษฐีกับลาซารัส ในลูกาบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ว่า และเมื่ออยู่ในแดนมรณาก็เป็นทุกข์ยิ่งนัก เศรษฐีนั้นจึงแหงนดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกล และลาซารัสอยู่ที่อกของท่าน เศรษฐีจึงร้องว่า อับราฮัมบิดาเจ้าข้า ขอเอ็นดูข้าพเจ้าเถิด ขอใช้ลาซารัสมา เพื่อจะเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะที่ลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็น ด้วยว่าข้าพเจ้าตำทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟนี้ ซึ่งพระคำข้อนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า ที่ที่เศรษฐีอยู่นั้น เต็มไปด้วยเปลวไฟและความร้อน เป็นที่ที่ไม่มีน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว และไม่เพียงแค่นั้นครับ พระคัมภีร์ยังได้บอกกับเราอีกว่า ณ ที่แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบ กล่าวไว้ว่า และจงยวนผู้รับใช้ไร้ประโยชน์ออกไปยังความมืดข้างนอก ณ ที่นั่นจะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ซึ่งถ้าเราดูในไบเบิล เราก็จะเห็นได้เลยว่าสถานที่ที่ผมได้กล่าวมานี้ เป็นสถานที่ที่ถูกเตรียมไว้ เพื่อจัดการกับเหล่าทูตสวรรค์ที่กบฏ หรือที่เราเรียกว่าซาตานและผู้ติดตามของมัน ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมยูดาห์บทที่หนึ่งข้อที่หกว่า และบรรดาทูตสวรรค์ที่ไม่พอใจกับสิทธิอำนาจของตน แต่กลับทิ้งถิ่นฐานไป พวกนี้แหละที่พระองค์ทรงล่ามโซ่ขังไว้ในความมืดมิดชั่วนิรันดร์จนถึงวันพิพากษาอันยิ่งใหญ่นั้น ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยไปได้ยินมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ตายไปแล้ว และกลับฟื้นขึ้นมาจากความตายอีกครั้ง และเขาก็ได้มาแบ่งปันเรื่องราวในโลกหลังความตายว่า เขาได้ไปที่ไหนมาบ้าง และส่วนมากก็จะเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับนรก ซึ่งมันก็น่าแปลกตรงนี้ครับ ที่ส่วนมากเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับนรกนั้น จะตรงกันแทบทั้งหมด ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในศาสนาไหน หรือประเทศอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ในนรกนั้น เต็มไปด้วยความมืดมิดและเปลวไฟ เต็มไปด้วยการกรีดร้องร้องไห้และการทนทุกข์ทรมานที่ไม่มีหยุดพัก ไม่มีมิตร ไม่มีสหาย ไม่มีคำชื่นชมใดๆ ที่ออกมาจากปากผู้ที่ถูกทรมานอยู่ณเวลานั้น จะมีก็แต่เสียงกลด่าและคำสาปแช่ง ที่พวกเขาเอาแต่โทษพระเจ้าว่า ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้เขาตกลงมายังนรกนี้ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะร้องสารภาพบาปมากแค่ไหน แต่คำสารภาพบาปณเวลานั้นก็ไม่มีความหมายต่อไป เพราะความเมตตาของพระเจ้า จะไม่ลงไปยังแดนมรณา อย่างที่อับราฮัมได้กล่าวไว้ในลูกาบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบห้า ว่า แต่อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงระลึกว่า เมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้ของดีสำหรับตัว และลาซารัสได้ของเลว แต่เดี๋ยวนี้เขาได้รับความเร้าโลม แต่เจ้าได้รับความแสนระทม เพราะสิ่งเดียวที่ผู้คนที่ตกอยู่ในอเวจีนั้นจะได้ยินและได้เห็นก็คือ จะมีแต่ภาพแห่งความทรงจำ ในตอนที่พวกเขาเองยังมีชีวิตอยู่ในโลก ที่มันจะคอยหลอกหลอนและวนเวียนเป็นภาพฉายซ้ำๆ อยู่ในหัวของพวกเขา ทั้งยังจิตสำนึกที่คอยบอกกับพวกเขาอยู่เสมอว่า รู้อย่างนี้ฉันน่าจะเชื่อพระเจ้าตั้งแต่แรกซะก็ดี เพราะถ้าฉันเชื่อพระเจ้าในวันนั้น วันนี้ฉันคงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟนี้ เพราะอะไรครับ เพราะพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า เมื่อคนเราตายไปแล้ว มันก็จะมีสถานที่อยู่สองที่เท่านั้นที่เราจะไป นั่นก็คือแดนบรมสุขเกษม และแดนมรณา ซึ่งแดนบรมสุขเกษมนั้น ก็ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านั้น ก็แน่นอนครับว่าผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า เมื่อเขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว จิตวิญญาณของเขาจะต้องลงไปสู่อย่างแดนมรณาอย่างแน่นอน หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ พวกเขาจะต้องตกนรกนั่นเอง และบางคนก็อาจจะมีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับนรกและสวรรค์ บางก็บอกว่านรกเป็นเพียงภาพโฮโลแกรมที่ติดสมองของเราไป หลังจากที่เราตาย ถ้าเราจินตนาการไว้แบบไหน สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนั้น บางก็บอกว่านรกคือความทุกข์ยากลำบากที่เราเจอบนโลกใบนี้แหละ บางก็ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เพราะบางคนก็อาจจะคิดปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่นๆ อย่างเช่น เมื่อเขาพูดว่า ไปนรกดีกว่าเพื่อนเยอะดี แต่บางครั้งการที่เขาพูดออกมาอย่างนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ไม่รู้จักทางที่จะไปถึงสวรรค์ได้ เพราะถ้าคุณไม่ได้รู้จักพระเจ้า มันก็แน่นอนครับว่า ปลายทางสุดท้ายที่มันจะสิ้นสุดในชีวิตของคุณ มันก็หนีไม่พ้นการลงไปสู่นรกอเวจี เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครเลย ที่จะทำดีได้ทุกประการ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเราทุกคนล้วนมีบาปติดตัวมาตั้งแต่เกิด และมันก็ไม่มีความดีใดที่เราทำแล้ว มันจะสามารถชำระล้างบาปเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราได้ เพราะว่าเราทุกคนนั้น ล้วนต้องพึ่งพาพระคุณของพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น ในไบเบิลพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดและเก้าได้บอกเราอย่างชัดเจนว่า ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้น ก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่ด้วยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานความรอดนั้นให้ เนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้ เพราะว่าเพื่อไม่ให้คนใดคนหนึ่งอวดได้ เพราะฉะนั้นคุณจะไปบึงไฟแน่ครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เลือกที่จะเชื่อในพระเจ้า เพราะพระเจ้าได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ของพระองค์ว่า บาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้มนุษย์ไปไม่ถึงพระองค์ก็คือ การที่มนุษย์ไม่เชื่อในพระองค์ ถูกกล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบหกข้อที่แปดและเก้า บอกว่าเมื่อพระองค์มา พระองค์ก็จะพิสูจน์ให้โลกเห็นในเรื่องบาปเรื่องความชอบธรรมและการพิพากษาโลก และเรื่องบาปก็คือ พวกเขาไม่เชื่อในเรา และพระเยซูก็ได้ย้ำกับเราในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดว่า ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษ ส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า และในแดนมรณานั้น ก็ไม่ได้มีแค่ความมืด ไฟและการทรมานเท่านั้น แต่ในนั้นยังมีสิ่งที่เรียกว่าหนอนที่ไม่รู้จักตาย ที่มันจะคอยกัดกินเนื้อของคนที่อยู่ในนั้นแบบไม่รู้จบ จนกว่าจะถึงวันพิพากษาในบึงไฟ ถูกเขียนไว้ในไบเบิลพระธรรมยากอบบทที่เก้าข้อที่สี่สิบแปดว่า ณ ที่นั่นตัวหนอนก็ไม่ตาย และไฟก็ไม่ดับเลย เพราะฉะนั้นกลับมาเถอะครับ กลับเข้ามาในอ้อมกอดของพระเจ้าผู้สร้างของคุณ ผู้ที่เป็นพระองค์เดียวที่จะไถ่ชีวิตของคุณออกจากความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์นี้ได้ เพราะเวลาเดียวที่คุณจะเลือกได้ก็คือ ตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับ เพราะหลังจากที่คุณตายไปแล้ว คุณก็หมดสิทธิ์เลือกทันที พระเจ้าทรงรักคุณครับ และพระองค์ก็ทรงรอคอยให้คุณกลับมาหาพระองค์ จงเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป เพราะเมื่อคุณได้ลงไปยังแดนมรณานั้นแล้ว คุณจะไม่มีวันกลับขึ้นมาได้อีก และการเลือกที่จะเชื่อในพระเจ้านั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องโง่ครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดในชีวิตของคุณ เท่าที่คุณจะคิดและทำได้ พระเจ้าได้สัญญาไว้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า แล้วบุตรคืออะไรล่ะครับ บุตรก็คือทายาท และทายาทก็คือผู้ที่ได้รับมรดกจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อในพระเจ้า คุณจะไม่เพียงได้รับพระพรในโลกนี้เท่านั้น แต่หลังจากที่คุณตายไปแล้ว คุณก็จะได้ไปอยู่ที่แดนบรมสุขเกษมกับพระองค์ และเข้าสู่สวรรค์ชั่วนิรันดร์กับพระเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงกล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองว่า แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเองแล้วครับ ว่าคุณจะเลือกอะไรให้กับชีวิตของคุณเอง ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า สรุปเลยก็คือ บึงไฟคือการลงโทษหลังจากการพิพากษาครั้งสุดท้าย หลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สอง และบึงไฟนี้จะเป็นการตายครั้งสุดท้าย และตายชั่วนิรันดร์นั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล หรืออยากให้ผมทำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล ทุกท่านก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ